สังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่านดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะ แขนขาท่านยาวขึ้น ไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
แต่ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง สูงขึ้นในทำนองนี้นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะสุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวันเพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแหละนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่านดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะ แขนขาท่านยาวขึ้น ไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
แต่ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง สูงขึ้นในทำนองนี้นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะสุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวันเพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแหละนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่านดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะ แขนขาท่านยาวขึ้น ไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
แต่ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง สูงขึ้นในทำนองนี้นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะสุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวันเพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแหละนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ